สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล168นะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่178 กันแล้วนะครับพี่ๆ
ก็ถ้าหากพี่ๆ FC ท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากพี่ๆกดไลค์นะครับผมฝากพี่ๆกดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมพี่ๆอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งให้ น้องๆด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับเป็นท่านแรกๆเลยนะครับผมอย่าลืมกดนะครับพี่ๆและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับ @174oiptq นะครับผมเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผมมีเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับ 090-325-1096 นะครับสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆนะครับเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับดูให้ชอบให้ถูกใจว่าสนใจหมายเลขไหนนะครับผมให้จดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งผมจะเรียงไปให้ตั้งแต่หมายเลขที่1คือองค์ด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่25ตรงด้านล่างนี้นะครับ แล้วนะครับผมพี่ๆก็สามารถนะครับผมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับผมตรงส่วนนั้นจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถนะครับผมโทรมาบอกผมนะครับผมหรือว่าพิมพ์ไลน์มาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่านะครับสนใจเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับแล้วก็จะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับรับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆเช่าบูชาไปกันอย่างแน่นอนนะครับผมถ้าได้ดูองค์ไหนมาเช่าองค์ไหนไปนะครับได้รับพระองค์นั้นอย่างแน่นอนนะครับผมและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่1กันใน EP นี้เลยนะครับ สำหรับรายการที่1นะครับผมจะเป็นพระปิดตานะครับผมตุ๊กตาใหญ่นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนื้อผงใบลานนะครับ นี่นะครับผมเป็นปิดตาตุ๊กตาใหญ่หลวงปู่โต๊ะนะครับองค์นี้นะครับผมได้มาพร้อมกับเป็นบัตรประกาศนียบัตรนะครับผมก็คือบัตรที่ได้รับรางวัลที่1นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับดูความสวยขององค์พระองค์นี้กันนะครับ พี่ๆลองสังเกตดูตรงนิ้วมือนะครับผมคมชัดเลยนะครับ เป็นเนื้อผงใบลานนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ วัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่1นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม 1,500 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับสำหรับนะครับผมพระปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมรายการหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ 1,500 บาทนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำใบประกาศนียบัตรนะครับผมออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ นี่ก็จะเป็นบัตรประกาศนียบัตรนะครับผมเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่นะครับ เนื้อผงใบลานนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีกรุงเทพนะครับผมเป็นประเภทพระปิดตายอดนิยมนะครับเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่1นะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับผม สวยๆเดิมๆครับผมราคาแบ่งปัน 1,500 บาทนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลข2นะครับผมองค์นี้ก็จะเป็นนะครับ พระสมเด็จนะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับอันนี้จะเป็นของต่อโค้ดกรรมการด้านหลังนะครับผมจะเป็นประทับกับตรากรรมการลงไปนะครับพระสมเด็จหลวงพ่อแดงนะครับผมหรือว่าพระสมเด็จยานวิราชนั่นเองนะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมหมายเลข2นะครับแบ่งปันให้ในราคา500 บาทนะครับพี่ๆนี่นะครับผม สวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปัน500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับ พระสมเด็จหลวงพ่อแดงนะครับผม นี่นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆทุกรายการนะครับ ท่านใดสนใจรายการไหนก็ให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลข3นะครับอันนี้จะเป็นสมเด็จจิตตลดานะครับพระกำลังแผ่นดินนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา800 บาทนะครับผม800 บาทเท่านั้นนะครับ องค์นี้สวยมากนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จจิตตลดานะครับผม หมายเลขที่3ใน EP นี้นะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ นี่นะครับผม800 บาทนะครับพี่ๆองค์นี้อยู่ในเลี่ยมเลยนะครับผม สวยสดงดงามครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่3นะครับผมท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นรายการที่4ครับอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะครับผม นี่นะครับผมพระพรหมปัญโยนะครับผมหลวงปู่ดูวัดสระแกนะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคานะครับผม550 บาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงปู่ดูวัดสระแกหมายเลขที่4นะครับ นี่นะครับผมสวยสดงดงามครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม นี่นะครับผมพระพรหมปัญโยนะครับ วัดสระแกนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ท่านใดถูกใจนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ รายการนี้เป็นหมายเลขที่4แล้วนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆ550นะครับรายการถัดมาครับผมเป็นปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้นะครับหมายเลข5นะครับขออนุญาตแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันนะครับผม800 บาทนะครับผม800 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะนะครับผม นี่นะครับ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ ชาวบูชาไปได้รับพระที่ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะครับพี่ๆนี่นะครับผม สวยๆเดิมๆครับพี่ๆอันนี้เป็นหมายเลขที่5แล้วนะครับ รายการถัดมานะครับผมเป็นหมายเลข6นะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะครับผมเป็นรุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยนะครับนี่นะครับอันนี้จะเป็นลงยาน้ำเงินนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่6นะครับสำหรับรายการหมายเลขที่6นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆ FC นะครับในราคานะครับผม750 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยนะครับผมอันนี้จะเป็น ลงยาน้ำเงินนะครับพี่ๆนี่นะครับ สำหรับรายการหมายเลขที่6นี้นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆลองดูผิวนะครับ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้ตลอดนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ งดงามนะครับผมตรงตามในคลิปวิดีโอเลยนะครับผม นี่นะครับผมหลวงปู่ศิลานะครับผมสิริจันโทนะครับทองเงินรวยเฮงนะครับต่อโค้ดหมายเลขดีด้วยนะครับผมเลข99นะครับผมเป็นเลขเบิ้ลนะครับ ธรรมอุทยานนะครับผมพ.ศ. 2566นะครับ ยิ่งมียิ่งรวยรวยนะครับพี่ๆชื่อรุ่นดีนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆครับผมหมายเลขนี้นะครับ750 บาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับรายการถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่7นะครับผมหมายเลข7นี้ก็จะเป็นปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพร้อมกล่องเดิมนะครับอันนี้จะเป็นปิดตาปลดหนี้นะครับผมหลังยันนะนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระนะครับออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมสำหรับปิดตาปลดหนี้หลังยันนะหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่7นะครับ รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม750 บาทเท่านั้นนะครับผม750 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ปิดตาปลดหนี้นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ สวยสดงดงามแบบนี้นะครับผม นี่นะครับแต่สักครู่นะครับพี่ๆนี่นะครับผมผิวเดิมๆนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมท่านใดถูกใจนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจก่อนนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะครับผมรายการนี้หมายเลขที่7นะครับผมราคาแบ่งปันครับ750 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมพิมพ์ปลดหนี้หลังยันนะนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมรายการหมายเลขที่7นะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนนะครับผมรุ่น3รวยนะครับผมรวยรวยรวยนะครับหลวงปู่หลิวนะครับผมวัดไร่แตงทองนะครับผมปีพ.ศ. 2536นะครับ พร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับผม รายการหมายเลข8นะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม FC นะครับในราคาแบ่งปันนะครับผม650 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเต่าหลวงปู่หลิวรุ่น3รวยนะครับ650 บาทนะครับผมนี่นะครับต่อโค้ดตรงนี้นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ วัดไร่แตงทองนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆครับ นี่นะครับ ลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผม650 บาท จัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับสำหรับหมายเลขที่8นะครับผมใน EP นี้นะครับแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมเลยนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลข9นะครับ อันนี้จะเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้แบ่งปันให้750 บาทเท่านั้นนะครับ750 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม สำหรับล็อกเก็ตนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆครับ นี่นะครับผมด้านหลังก็จะเป็นฝั่งตะกรุดอยู่1ดอกนะครับผมเป็นตะกรุดทอง1ดอกนะครับ750 บาทเท่านั้นนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้ครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่10นะครับผมนี้จะเป็นปิดตาปลดหนี้นะครับเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมเป็นเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์นะครับหมายเลขนี้ในหมายเลขที่10นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ550 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม องค์นี้จะมีเส้นเกษาด้วยนะครับผมถ้าหากพี่ๆสังเกตดีๆนะครับ นี่นะครับผมฝังตะกรุดนะครับผม1ดอกนะครับ ปิดตาปลดหนี้นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมหลังยันนะนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม สวยสดงดงามครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่11นะครับผมสำหรับรายการที่11นี้นะครับผมก็จะเป็นรูปนะครับผมนี่นะครับนี่นะครับผมจะเป็นรูปพ่อเที่ยงนะครับ เป็นรูปเก่านะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมนะครับผม รายการหมายเลขที่11นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับสำหรับรูปพ่อเที่ยงนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ
550 บาทนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันนะครับผม550 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมท่านเป็นคารวาสนะครับผม รูปพ่อเที่ยงนะครับ สวยๆเดิมๆครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่12แล้วนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงพ่อแก้วนะครับพิมพ์หลังแบบนะครับพี่ๆวัดเครือวันนะครับผมจังหวัดชลบุรีนะครับเป็นประเภทเนื้อผงยอดนิยมนะครับผมเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่1นะครับในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ สำหรับหมายเลขที่12องค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ 1,100 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตานะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่อแก้วนะครับผมวัดเครือวันนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับผม ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ หลังแบบนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่12แล้วนะครับ นี่นะครับผิวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ราคาแบ่งปันครับผม 1,100 บาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำใบประกาศนียบัตรนะครับออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม และนี่ก็จะเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับ พระปิดตานะครับผมหลวงพ่อแก้วนะครับพิมพ์หลังแบบนะครับผมวัดเครือวันนะครับผมจังหวัดชลบุรีนะครับผมเป็นประเภทเนื้อผงยอดนิยมนะครับรายการที่151ครับผมเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่1นะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับสวยๆเดิมๆครับผมราคาแบ่งปันนะครับ 1,100 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่12แล้วนะครับพี่ๆใน EP นี้นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่13นะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมของหลวงพ่อกวยนะครับชุตินาทาโรนะครับผมเนี่ยนะครับปีพ.ศ. 2504นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม มาพร้อมกับกล่องเดิมเลยนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่13นะครับขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผม650 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ650 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ หลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาทาโรนะครับ วัดโคสิตารามนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่13องค์นี้นะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นปิดตาปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงหมายเลขที่14นะครับรายการนี้ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ นี่นะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตาปู่เอี่ยมนะครับผมเนี่ยนะครับอันนี้กรอบอาจจะมีความเก่าแล้วนะครับพี่ๆลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ LINE แอดนะครับ174 OIPTQ นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับผม 0903251096 นะครับผม นี่นะครับสวยๆเดิมๆครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่15แล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับผมวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมหรือว่าพระครูวิมลคุณากรนะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผม700 บาทนะครับพี่ๆราคาแบ่งปัน700 บาทเท่านั้นนะครับนี่นะครับผมเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับผมหรือว่าพระครูวิมลคุณากรนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับ นี่นะครับผมลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ราคาแบ่งปัน700 บาทนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่15นะครับพี่ๆหมายเลขที่15นะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่16นะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญเสา5บูชาครูนะครับหลวงปู่หมุนที่ตาสีโรนะครับผมเนี่ยนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคา550 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเสา5บูชาครูนะครับ หรือว่าเหรียญบาทน้ำมนต์นั่นเองนะครับผมเนี่ยนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวนะครับพี่ๆต่อโค้ดหมายเลข392นะครับ ปูหมุนนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับปูหมุนที่ตาสีโรนะครับ ชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้นะครับ550 บาทนะครับผมรายการถัดมาครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดหนังนะครับพี่ๆเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหมายเลขที่17นะครับองค์นี้ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม700 บาทนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ700 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะครับ ปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม หลังยัน4นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม หมายเลขที่17นะครับผมราคาแบ่งปัน700บาทนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่19นะครับผมปิดตาปุโตะนะครับ หลังยันนะนะครับผมเนื้อเกสรนะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม750บาทนะครับพี่ๆหมายเลขที่18นะครับผม750บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมองค์นี้เป็นเนื้อเกสรนะครับ สวยสดงดงามครับผม นี่นะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผม หลังยันนะนะครับพี่ๆองค์นี้ครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ชิมพลีนะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับ ราคาแบ่งปัน750บาทนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่19นะครับผมหมายเลขที่19นะครับ องค์นี้จะเป็น ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหลังยันดวงเล็กนะครับ รายการหมายเลขที่19นี้แบ่งปันให้ในราคานะครับ650บาทนะครับพี่ๆ650บาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนำองค์พระนะครับผมออกมาจากกล่องเดิมให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม พอดีเจ้าของเดิมแกเก็บไว้แล้วก็ไม่ได้นำเอาออกมาชมเลยนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขที่19นะครับผมใน EP นี้นะครับผมปิดตานะครับ หลังยันดวงเล็กนะครับผม ก็อาจจะมีฝุ่นมีอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าเจ้าของเดิมแกเก็บไว้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพี่ๆนี่นะครับ หมายเลขที่19ครับผมราคาแบ่งปัน650บาทนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่20นะครับผมอันนี้เป็นพระน่าจะเป็นพระสมเด็จอันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับผมว่าเป็นของหลวงพ่อท่านไหนหลวงพ่อท่านใดหรือว่าอาจารย์ท่านไหนนะครับ ให้พี่ๆในราคาแบ่งปัน500บาทนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่20นะครับ500บาทเท่านั้นนะครับผม มวลสารก็จะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ หมายเลขที่20นะครับผมนี่นะครับสวยๆเดิมๆครับ500บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม ไม่แน่ใจว่าเป็นเกศชัยโยหรือเปล่านะครับ แต่องค์นี้ด้านหลังจะมีเหมือนเป็นยันนะครับผมนี่นะครับ500บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่20นะครับผมใน EP นี้นะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่21นะครับองค์นี้นะครับผมก็จะเป็นปิดตาพังพการนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคา550บาทนะครับพี่ๆ550บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม สำหรับพระปิดตาพังพการนะครับ หรือว่าปิดตาเขาอ้อนั่นเองนะครับผม550 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ รายการนี้เป็นหมายเลขที่21แล้วนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่22นะครับผมวันนี้จะเป็นพระนางพญานะครับผมนี่นะครับอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมจับขอบนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ รายการนี้แบ่งปันให้ในราคา600 บาทนะครับพี่ๆพระนางพญานะครับผม อยู่เลี่ยมจับขอบโบราณนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม ด้านหลังจะเป็นเลี่ยมเปิดนะครับ ตรงนี้จะมีตอก ประทับ 70% ด้วยนะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเลี่ยมอะไรนะครับ ถ้าได้สนใจก็สอบถามเข้ามากันได้ครับผม600 บาทนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขที่23นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคา700 บาทนะครับผม700 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับพ.ศ. 2517นะครับผม ที่ระลึกนะครับผมในงานทำบุญส่งน้ำนะครับ หลวงพ่อพรหมนะครับผมวัดช่องแคนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับ ด้านหลังยันนะครับผม700 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่23นะครับรายการถัดมาครับผมเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขที่24นะครับอันนี้จะเป็นปิดตาข้างกนกนะครับพี่ๆ สำหรับหมายเลขที่24องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผม750 บาทเท่านั้นนะครับ750 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆมีฝั่งตะกรุดด้านล่างนี้ด้วยนะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับ ราคาแบ่งปัน750 บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับปิดตานะครับผมข้างกระหนกเนื้อก้นครกนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับผม750 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่24นะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการสุดท้ายของใน EP นี้แล้วนะครับผมก็จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่ดูนะครับอันนี้พร้อมกล่องเดิมนะครับผมปี2526นะครับผมเหรียญยันดวงนะครับ หรือว่าพระพรหมปัญโยนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผม700 บาทนะครับพี่ๆ700 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่25นี้นะครับผมเหรียญยันดวงหลวงปู่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม
ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจนะครับ สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผม เหรียญยันดวงนะครับผมหลวงปู่ดูวัดสาแกนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม700 บาทนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดไลค์นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วถูกใจดูแล้วชอบใจนะครับสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม @174oiptq นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับผม 090-325-1096 นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับเน้นย้ำอีกครั้งนะครับผมทางช่องของผมนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆจึงเรียนพี่ๆเลยนะครับผมอยากให้พี่ๆดูนะครับผมให้ชอบดูให้ถูกใจก่อนที่จะสั่งเช่าบูชานะครับเพราะว่าถ้าสั่งจากผมแล้วผมจะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมก็อาจจะถึงพี่ๆภายใน 2-3 วันทำการของทางไปรษณีย์นะครับพี่ๆและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ